เอาเรามาเริ่มเรื่องเซอร์ไพรส์หน่อยนะฮะ โจ๊ก โซคูลลาออกจากวงโซคูลผ่านเฟซบุ๊กเมื่อคืนนี้
ใช่แล้วค่ะ ก็คือแล้วก็ไม่ต่อสัญญากับทาง GMM Grammy ด้วยนะคะ โดยคุณโจ๊กค่ะให้เหตุผลว่าตัดสินใจลาออกครั้งนี้นะคะ เพราะต้องการที่จะทุ่มเวลาให้กับครอบครัวมากขึ้นในฐานะของพ่อคนหนึ่งค่ะ ซึ่งคุณโจ๊กเนี่ยก็บอกว่าได้มีการพูดคุยกับวงเอาไว้แล้วนะคะ แล้วก็เผื่อเวลาให้เพื่อนๆได้เตรียมตัว โดยจะรับงานหลังจากนี้ไปอีก 1 ปีค่ะ ซึ่งคุณโจ๊กยืนยันนะคะว่าคิดมาตั้งแต่ยังไม่ดังเท่านี้นะคะ เพราะว่าเห็นครอบครัวเนี่ยเริ่มแตกแยกแล้ว แล้วตอนแรกเนี่ยก็พยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ครอบครัว แล้วก็งานของวงดนตรีเนี่ยยังอยู่ แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วก็ตัดสินใจว่าจะประกาศลาออกจากวงค่ะ ก็ทางนี้คุณโจก็ได้ขอบคุณนะคะ ผู้ใหญ่ทางแกรมมี่ค่ะ ที่ให้ความเมตตามาโดยตลอดเลยนะคะ แล้วก็ขอโทษแฟนๆทุกคนด้วยที่ทำให้ผิดหวังค่ะ ซึ่งโซคูลเนี่ยก็มีเพลงดังเยอะมากเลย อย่างเพลงเลี้ยงส่งย้อมใจสร้างอ้อยแล้วก็คนเจียมตัวค่ะ
ก็ถือว่าเลือกครอบครัวเอาไว้นะฮะเพราะเริ่มมีเขาลางก็เกรงว่าจะกระทบใช่ไหม
ใช่ค่ะ ค่ะก็
ก็ให้เข้าใจตรงกันล่ะ
ค่ะแต่อีก1 ปีนี้ก็ได้ดูผลงานแน่นอนค่ะจากวงโซคูลค่ะ
เลี้ยงส่ง
ค่ะ
อ่ะ